สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับหมอนุดีนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้นะคะ เครื่องปลอมระบาดหนักมาก เพราะฉะนั้นทั้งสามเครื่องเนี่ยก็พยายามจะออกนะคะ วิธีการเช็คเครื่องแท้ตัวนี้ Thermage นะคะ เครื่องแท้นะคะของ Thermage หน้าจอก็จะเป็น touch screen อย่างนี้เนาะตัวเครื่องดูแข็งแรงนะคะอ่าตอนนี้มีสติกเกอร์อันนี้นะคะมาติดให้นะคะ ก็คือติดอยู่ที่เครื่องนะคะ อันนี้ก็คือเพิ่งมาติดให้เมื่อช่วงประมาณตุลาคมนี้นะคะ แล้วพวกนี้ก็จะมีสติกเกอร์หน้าร้านด้วยนะคะ ส่วนตัว Ulthera นะคะ นอกจากสมัยก่อนเนี่ย จุดเช็คของเราก็จะมีเท่านี้ เท่านี้ ตอนนี้มี คิว อาร์ code ให้สแกนนะคะ อันนี้ตัว Merz เองเนี่ยก็ออก คิว อาร์ code มาให้สแกนเนี่ยตอนกรกฎาคมปี หกสี่ นี้นะคะ ฉะนั้นตอนนี้เครื่องแท้จากบริษัท Merz Aesthetic Thailand นะคะ ย้ำนะคะ Ulthera เครื่องแท้จะต้องมีสแกน คิว อาร์ code ตรงนี้นะคะ แล้วใครว่าเครื่อง Ultraformer ไม่มีปลอม มีปลอมนะคะ ตอนนี้ล่าสุดนะคะ Ultraformer บริษัทควอนตัมนะคะ ก็ทำตัว คิว อาร์ code อันนี้นะคะ มาติดที่เครื่องแล้ว ให้คนไข้สามารถสแกนเช็คได้ว่า Ultraformer เครื่องนี้เป็นเครื่องแท้หรือเปล่านะคะ ฉะนั้นใครที่กำลังมองหาการยกกระชับหน้านะคะ จะทำหรือกำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับเครื่อง Thermage Ulthera Ultraformer นะคะ อันนี้ก็จะต้องเช็คเครื่องแท้กันนิดนึงนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจหมอกันนิดนึงนะคะสำหรับใครที่อยากให้หมอทำคลิปอะไร หรือมีข้อสงสัยอะไรที่อยากถามเพิ่มเติมนะคะ ก็คอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
Subscribe ใน YouTube
ไปกดไลค์เพจใน Facebook ถ้าอยากรู้ก็ถามดิวะ